ค่ะไปกันที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกันบ้างนะคะนัดไต่สวนพยานฝ่ายโจทก์ค่ะคดีทุจริตการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า จี ทู จี นะคะนัดที่สองในวันนี้ค่ะ ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถนนแจ้งวัฒนะนะคะศาลฎีกานัดไต่สวนพยานโจทก์ครั้งที่สองในคดีที่อัยการสูงสุดค่ะเป็นโจทยื่นฟ้องนายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และพรรคพวกนะคะรวม ยี่สิบแปด รายในความผิดตามพรบว่าด้วยการเสนอราคาต่อหน่วยงานรัฐหรือว่าหัวประมูลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สี่ เก้า สิบ และ สิบสอง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งห้าเจ็ด นะคะแล้วก็พรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สี่ หนึ่งสองสาม แล้วก็ หนึ่งสองสามทับหนึ่ง พร้อมทั้งขอให้สั่งปรับจำเลยทั้งหมดนะคะเป็นเงิน สามหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านหกแสนบาทเศษและขอให้จำเลยที่ เจ็ดถึงสิบห้า และ สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมให้กับกระทรวงพาณิชย์เป็นจำนวน สองจุดหก หมื่นล้านบาทรวมดอกเบี้ยกรณีทุจริตระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า จี ทู จี สำหรับรายชื่อตามบัญชีพยานโจทก์นะคะที่ศาลนัดไต่สวนวันนี้ก็มีสี่ปากค่ะประกอบด้วยนางสาวชุติมาบุญยประพัฒน์ปลัดกระทรวงพาณิชย์ นางมนัสนิตจิรวัฒน์นักวิชาการเชี่ยวชาญกรมการค้าต่างประเทศและก็พยานอีกสองปากนะคะก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาศาลได้ไต่สวนพยานฝ่ายโจทก์เสร็จสิ้นเพียงสองปากนะคะก็คือนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์และก็นายสกลหานวิสุทธิวารินอดีตผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ศาลจึงนัดไต่สวนอีกครั้งในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ